Ascension Energy Upgrade ความเร่งของดาวเคราะห์ที่สำคัญ ซึ่งจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมนั้น อยู่ในแนวทางของเอิร์ธแล้ว สุดสัปดาห์นี้เปิดประตูสำคัญสำหรับหัวใจ ที่ทะยานขึ้นทั้งหมดเพื่อจัดแนว เตรียมพร้อมและทำหน้าที่เป็นท่อนำของรูปแบบมนุษย์ ไปสู่ประสบการณ์ใหม่บนแผ่นดินโลก ภาพรวมที่มีพลังปี 2023 ครึ่งปีแรกของปี การเปลี่ยนแปลงแกนหลักภายในไกอาเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม เพื่อสนับสนุนระดับใหม่ของจิตสำนึกแห่งเอกภาพ ครึ่งปีหลังของปี 2023 การตระหนักรู้ในตนเองแบบเร่งรัด ความถี่ของผลึกจะทวีความรุนแรงขึ้นสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพ ความละเอียดโทนิกของการสร้างสรรค์ที่บิดเบี้ยว การแยกส่วนที่บิดเบี้ยวอย่างรวดเร็วในทุกระดับ วันที่ 25-30 มิถุนายนนี้ เป็นจุดเลือก อาจรู้สึกเหมือนคุณกำลังเคลื่อนผ่านเยื่อสั่นสะเทือน หากประสบการณ์ของคุณแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในปีนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นตัวกรองคุณภาพ ในขณะที่เราก้าวผ่านจุดเลือกที่มีพลังนี้ ทุกครั้งที่คริสตัลไลน์ยกระดับเราไปสู่สถานะใหม่ของการมีชีวิต คะแนนตัวเลือกของเราจะถูกขัดเกลา ส่วนใหญ่ที่คุ้นเคยประสบการณ์จุดเลือก ช่วงเวลาที่การสั่นสะเทือนบุคคล ตรงกับพลังงานใหม่และอาณาจักร หรือจำเป็นต้องเพิ่มระดับ ช่วยให้เราสามารถปรับแต่งประสบการณ์และความปรารถนาของวิญญาณในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ นี่เป็นเครื่องหมายและทางผ่านศักดิ์สิทธิ์ในการรีเซ็ตข้อมูลส่วนตัวในระดับ DNA และเส้นทางโคจรของคุณเพื่อผลลัพธ์สูงสุด รวดเร็ว ชำระล้าง ดำเนินการกับสิ่งที่อยู่และดับไป และเปลี่ยนไปสู่มุมมองที่สูงขึ้นของคอสมิก ใช้ความเป็นกลางของพระเจ้า เมื่อคุณเคลียร์เส้นทางของคุณ การแสดงตนมีความกระตือรือร้นแต่ยังมีความเห็นอกเห็นใจ สิ่งนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้มากสำหรับผู้ที่ใช้เทมเพลตคริสตัลไลน์ของเส้นทางใหม่เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ความบริสุทธิ์ของการไม่มีข้อจำกัด คุณรู้สึกถึงความกว้างขวาง คุณใช้ความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับการเดินทางของคุณโดยธรรมชาติ โฟกัสอยู่ที่การขยายความศักดิ์สิทธิ์ สันติภาพ ความเห็นอกเห็นใจ ความเป็นกลางจากสวรรค์ การร่วมสร้างและขอบเขตของปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในอาณาจักรเหล่านี้ เรากำลังกลายเป็นช่องทางสำหรับเปิดคุณสมบัติเหล่านี้ ซึ่งเปลี่ยนความเป็นจริง ทุกๆการกระทำในเชิงบวกและกว้างขวางที่กระทำโดยมนุษย์ที่มีความสั่นสะเทือนสูงนั้นได้ถูกขยายออกไป สำหรับส่วนรวมในขณะนี้ ใช้ทักษะนี้ในฐานะผู้ร่วมสร้างดินแดนใหม่ที่มีความรับผิดชอบ มันแสดงให้คุณเห็นเสมอว่าไม่มีอะไรที่จะเผยแพร่ตั้งค่าใหม่ หรือเปิดเผยในเส้นทางส่วนตัวของคุณ การกระทำในเชิงบวกทั้งหมดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ส่งผลต่อส่วนรวมเสมอ การเร่งความเร็วได้ใกล้เข้ามาแล้ว โครงสร้างผลึกกำลังถือความถี่ใหม่ล่าสุดในกลุ่ม Ascending สิ่งนี้เปลี่ยนความเป็นจริงอย่างแท้จริง และสลายการสร้างสรรค์ที่บิดเบี้ยว ความถี่ Earth Crystalline กำลังไหลผ่าน Heart State Ascending Soul ที่ถือครองแรงสั่นสะเทือนใหม่นี้ มีอิทธิพลต่อผลลัพธ์โดยรวมมากกว่า กลุ่มกำลังแสดงสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์ส่วนรวม ประสบการณ์จุดเลือกช่วยให้เราสามารถปรับแต่งการเดินทางของเรา และเคลียร์เส้นทางสู่การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ การกระทำที่มีการสั่นสะเทือนสูง ส่งผลดีต่อส่วนรวม ความถี่ Earth Crystalline ใหม่กำลังเปลี่ยนความเป็นจริง และสลายการสร้างสรรค์ที่บิดเบือน ผู้ที่ถือการสั่นสะเทือนใหม่ มีอิทธิพลอย่างมากต่อผลลัพธ์โดยรวมของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ด้วยรักและแสงสว่าง Ascension Lightworker